นี้เราอยู่ที่อู่สุนทรนะครับผมมาดู กระบะนะครับ กระบะรถ ที่จะต่อให้ บัวบาน นี่เป็นความยาวนะครับที่ ยาวอะ ใส่ช้างได้ประมาณ 1 2 3 4 ตัวคันนี้นะ ใส่ช้างได้ 3-4 ตัวนะครับ แต่ว่า รุ่นที่ดูไว้เป็น รุ่นนี้นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ ตัว 240 ครับ แต่คันนี้เป็นดำนะดำเกษตร สูงนะครับ สูง สูงนะถ้าช้างไอ้ฟุกขึ้นก็ ทองใบขึ้นนี่หัวชนนั่นเลยครับ ชนอันนี้เลย นะครับ รุ่นนี้นะ นี่มาดูอู่นะครับอู่ ในการ ต่ออันนี้เขาทำเองนะครับ ดัดเองพับเอง ดัดเองพับเองนะครับ ดัดเองพับเองลงอันนี้คือไม่ใช่คันนี้นะ พูดถึงว่า มาดู กระบะนะครับ กระบะมัน ประมาณนี้นะกระบะ ประมาณนี้นะฮะ กระบะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสีรองพื้นนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ คันนี้เป็น6ล้อนะครับ6ล้อแล้วก็มาแปลงเป็น10ล้อครับ6ล้อมาแปลงเป็น10ล้อ นี่ก็ ที่6เมตรกว่านะ นี่ ส่วนคันนี้ก็เหมือนกันนะ10ล้อดำการเกษตร เป็นร้านที่ถือว่าถูกเลยนะครับ ดูมาหลายเหมือนกัน ดูมาหลายYouTube อ่ะ เขาทำถูกดีนะครับ แล้วงานคือไม่ใช่ว่ามาตัดอันนี้ครับ พับเองเลย พับเองเลยนะ ที่สุนทรลำปลายมาศ พับเองเลย แรปทรงแรปสี ใครขับ ยังไม่มีคนขับนะครับ ไม่ยากคนขับแม่ ฮะ โห มันก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่รถนี่ นี่เป็น10ล้อนะ ของบัวก็10ล้อแหละ ที่อู่เขาเคลมไว้นะครับ 1อาทิตย์เสร็จนะฮะ ก็คือมันเป็นอารมณ์แบบจิ๊กซอว์เหล็กไหม เรามีเครื่องพับดัดอะไรแล้วก็ดัดมาใส่ประมาณ1อาทิตย์เสร็จนะครับ มาดูอยู่ที่ลำปลายมาศ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวอัดคลิปไว้ตรงที่พี่เขา เป็นร้านเขานะ ดัดพับเองหมด โอ้ ข้างในของชายวัว รถชายวัวยังอยู่ในศูนย์นะฮะ ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับผม แค่ว่าเรามาดูกระบะไว้ครับ เรามาดูกระบะไว้ครับ เรามาดูกระบะไว้ ว่าเราอยากได้กระบะแบบไหนฮะ ถ้าสมมุติเราออกมาปุ๊บ เราก็เอามาต่อกระบะที่อู่นี่เลยครับ มาต่อกระบะที่อู่เลยครับ อันนี้เป็นสีรองพื้นครับ เป็น สีรองพื้น แต่คันนี้จะเป็นสีแมลงทับมั้ง ที่มันมีหลายๆสีอะนะฮะ นี่ก็ดูข้างในครับ ประธานสิงห์เหรอ ประธานสิงห์บอกอนุมัติแล้วนะแม่ แต่ว่า มาดูอู่ไว้ครับผม เผื่อออกมาแล้ว เราก็เอามาเองเลยอย่างงี้นะ มาทำเองมาอะไรเองงี้นะ ก็มาดูอู่ไว้ว่าอู่ไหนถูกใจ ตอนนี้กำลังสองจิตสองใจนะว่าอยากได้ ภาพเสียงชัดไหมครับ แบบอยากได้ดัมด้วยครับ ไม่ดัมนะครับ สองจิตสองใจอยู่ ดัมกับไม่ดัม กล้วย3ตัน วันนี้ขนได้10กว่าตันนะครับผม แต่ถ้า ตัดสินใจที่ไปดูไว้ครับ รถบัวก็จะเป็น รุ่นนี้เลยนะแม่ๆ จะเป็น รุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้เลย ที่ถ้าตัดสิน คือถ้า ไปตัดสินใจก็คือดูรุ่นนี้ไว้นะ นี่ เขียวใบตอง เขียวใบตอง คันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ รอทำสี น้าหำขับได้ลุงสมพรขับได้ <laughs> อันนี้เป็นรถที่เขาเอามาทำนะครับ รถของเรายังอยู่ในขั้นตอนนะแม่ๆยังอยู่ในขั้นตอนนะ ก็ขอบคุณอู่สุนทรนะที่ให้เรามาดูมารีวิว รุ่นนี้เลย ถ้าออกมาก็จะประมาณนี้แหละ คันนี้แหละครับ สูงใหญ่นะ คันนี้ก็สวยนะครับ นี่ถ้าขนสับปะรดได้เยอะเลยครับ
แต่ว่าเขาบ่ค่อยเปิดเพลงเขาเป็นอย่างแต่ว่าเสียงมันดัง
ถ้าขนสับปะรดนี่ โอ้โห ได้เต็มเลยอะ ดูยาวมากครับผม 8 เมตร 50
แต่ลูกค้ามาทราบนี่เป็นยังไงเนี่ยเอาไปตีสตออยู่หมูสตออยู่หมูได้ชาวบ้านเขา ลองเรียนหลายว่าที่มันเสียงดัง
ไม่มีคนขี่อยู่ไหมแม่ คนขี่เบิร์ดดอก นี่คันนี้ไปเอาสับปะรดทีนี่ เหมือนกับ10 ล้อ2 คันนะ มันจะเลี้ยวเข้าบ้านได้เปล่าเนี่ย อันนี้ S700 นะครับผม ความยาวคัสซีกับหัวประมาณ 12 เมตรอะ ขนช้างได้4ตัวบอกเลยครับ ขนช้างได้4ตัว 1 2 3 4 ยาวไปไหม ของผมที่ดูไว้ตัว 7 เมตรนะครับ 7 เมตร 60เดี๋ยวจะไปดูที่อู่เขาต่อนะแม่ๆนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขาตัดเหล็กนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะผมแม่ๆครับ สวัสดีครับ